อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคาไม่เกิน 20,000 สำหรับทำงานนะคะ ต้องติดตามชมคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDIT Big Sale อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะคุณผู้ชม ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กไว้ทำงานราคาไม่เกิน 20,000 แต่ประสิทธิภาพคุ้มค่าเกินราคานะคะ ต้องเจ้าตัวนี้เลยคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวนี้ที่อยู่ในมือเมย์นะคะ ก็คือ Lenovo IdeaPad 3 ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ จากภายนอกอย่างที่เห็นเมย์ถืออย่างนี้คุณผู้ชมจะรู้เลยว่ามาน้ำหนักเบามาก ส่วนประสิทธิภาพของมันจะคุ้มค่าคุ้มราคายังไง เราไปฟังกันเลยค่ะ ด้วยหน้าจอแสดงผลขนาด 14 นิ้วระดับ Full HD IPS นะคะ มาพร้อมกับหน่วยประมวลผล Intel Core i5 ประมวลผลกราฟิกด้วย Intel Iris ค่ะ และความจุนะคะ 512 GB SSD แถมด้วย RAM 8 GB DDR4 ค่ะ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 10 Home และจะบอกนะคะว่ามันเหมาะกับที่เมย์บอกว่ามันเหมาะกับคนทำงานเหมาะกับนักศึกษายังไง เพราะเจ้าตัวนี้ค่ะ เขาแถมซอฟต์แวร์ Microsoft Office Home and Student 2019 ให้ด้วยสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ มี USB 3.2 Gen 1 1 ช่องการเชื่อมต่อค่ะ USB-C 3.2 Gen 1 อีก 1 ช่องการเชื่อมต่อค่ะ USB 2.0 ด้วยนะคะ และ HDMI 1.4 อีก 1 ช่องการเชื่อมต่อค่ะ มีช่องเสียบ card reader ด้วยนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญค่ะ น้ำหนักเบามาก พกไปไหนมาไหนได้ พกติดกระเป๋าสะดวกมาก เห็นไหมล่ะคะว่ามันประสิทธิภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่เมย์บอกจริงๆนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ BD มีราคาพิเศษให้คุณค่ะ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาที่ 081-717-5599 หรือจะเป็น Line @bd.co.th หรือจะเป็นแฟนเพจนะคะ BDIT Shop ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BD ทุกช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ อย่าลืมนะคะ ของถูกหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ของดีและมีคุณภาพต้องที่ BDIT Shopping ค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ เรื่อง IT ไว้ใจ BD ค่ะ สวัสดีค่ะ